สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาที่ประทับเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำร่องดำเนินงานเป็นแห่งแรกที่เขื่อนสิรินธร ขนาดกำลังผลิต 45 เมกะวัตต์ เป็นโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำจากเขื่อนที่มีอยู่เดิมในช่วงที่ไม่มีแสงแดดได้โดยนำระบบบริหารจัดการพลังงานร่วมกับระบบพยากรณ์อากาศใช้ควบคุมและบริหารจัดการเพื่อช่วยเพิ่มเสถียรภาพให้กับระบบผลิตไฟฟ้าและขับเคลื่อนสู่สังคมคาร์บอนต่ำที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ในอนาคตมีแผนที่จะดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดรวม 16 โครงการทั่วประเทศ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธารประภากรอาคารจัดแสดงสื่อประชาสัมพันธ์ด้านพลังงานและประวัติความเป็นมาการก่อตั้งเขื่อนสิรินธรที่เชื่อมต่อกับเส้นทางเดินชมธรรมชาติมีลานกว้างทรงกลมรูปดอกบัวสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีที่สามารถชมทิวทัศน์อันสวยงามของเขื่อนสิรินธรและแผงโซลาร์เซลล์ของโรงไฟฟ้า นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดและเป็นศูนย์กลางของแหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานหมุนเวียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมกว่า 200,000 คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเขื่อนสิรินธรเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2514 โดยพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญพระนามของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นชื่อเขื่อนนามว่าเขื่อนสิรินธร
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ทรงเปิดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส และกีฬาแบดมินตัน BBG Princess Cup 2022 วันนี้เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เสด็จไปยังรอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส และกีฬาแบดมินตัน BBG Princess Cup 2022 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ประจำปี 2565 ซึ่งสโมสรกีฬา BBG ร่วมกับภาคเอกชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 กรกฎาคม 2565 เพื่อสร้างนักกีฬาอาชีพ จากเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาส เป็นเวทีให้ผู้ที่มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมได้แสดงศักยภาพเก็บเกี่ยวประสบการณ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์การดำเนินงานของสโมสรและการแข่งขันแบดมินตันนัดพิเศษ ประเภททีมคู่เปิดสนาม ระหว่างนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทย ร่วมกับศิลปินนักแสดงและนักกีฬาจากสโมสร BBG จากนั้นพระราชทานโล่ เข็มที่ระลึกเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนสโมสร และการดำเนินงานรวมถึงเจ้าหน้าที่และนักกีฬา แล้วพระราชทานพระดำรัสความตอนหนึ่งว่า น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นนักกีฬาสโมสรกีฬา BBG เด็กและเยาวชน ในโครงการจากสถานพินิจสถานสงเคราะห์ รวมทั้งเด็กและเยาวชนจากพื้นที่ธุรกันดารได้มาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาที่เป็นมาตรฐานสากล ร่วมกับนักกีฬาอาชีพทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างเท่าเทียม การแข่งขันครั้งนี้นับเป็นเวทีให้เด็กและเยาวชน ซึ่งมีศักยภาพทางการกีฬา แต่ยังขาดโอกาสในการพิสูจน์ตนเอง ได้มาแสดงความสามารถสมกับที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดปีที่ผ่านมา การจะเป็นนักกีฬาอาชีพได้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนัก เพราะต้องเสียสละอุทิศตน และภาคเพียรฝึกฝนตนเองให้มีร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง และมีทักษะความเชี่ยวชาญในกีฬาของตน เพื่อให้พร้อมสำหรับการแข่งขัน เมื่อลงสนามแข่งขันก็ต้องมีสติ มีสมาธิ เพื่อให้แสดงฝีมือได้อย่างเต็มที่ตามที่ฝึกฝนมา จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการและร้านค้าของสโมสร จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกภายใต้แบรนด์ BBG ในคอลเลกชันต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของที่ระลึก โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับนักกีฬาสโมสร BBG บริเวณ BBG Unicorn มาสคอตประจำสโมสรที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ภายใต้ความแข็งแกร่งและอ่อนโยน สโมสร BBG เป็นโครงการในพระดำริที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่เคยกระทำความผิดและขาดโอกาส เริ่มต้นดำเนินงานภายใต้สำนักงานโครงการส่วนพระองค์ ต่อมาพัฒนาเป็นสโมสรกีฬา BBG หรือ BBG Club ปัจจุบันมีประเภทกีฬา 3 ประเภทได้แก่เทเบิลเทนนิส แบดมินตัน และฟุตบอล มีเยาวชนเข้าร่วมโครงการกับสโมสร 883 คนทั่วประเทศ สร้างโรงยิมให้เยาวชนได้ฝึกซ้อมแล้ว 13 แห่ง ในอนาคตจะขยายอีก 6 แห่ง ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำเขื่อนภูมิพลและเป็นประธานในพิธีมอบห้องเรียนสีเขียวแก่โรงเรียนสามเงาวิทยาคมจังหวัดตาก วันนี้ที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานการบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำในเขื่อนภูมิพล ปัจจุบันมีน้ำกักเก็บ 5,558 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ41% ของความจุเขื่อน มีปริมาณน้ำไหลเข้าประมาณ 13 ล้านลูกบาศก์เมตรมีความพร้อมสำหรับรองรับน้ำในฤดูฝน ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะทำโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลต่อไป หลังจากปลูกต้นรวงผึ้งแล้วได้เยี่ยมชมนิทรรศการบ้านเรือนไทยที่จัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้ประชาชนศึกษาพระราชกรณียกิจต่างๆที่ทรงปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวไทย จากนั้นเป็นประธานในพิธีมอบห้องเรียนสีเขียวให้แก่โรงเรียนสามเงาวิทยาคมจังหวัดตากตามโครงการห้องเรียนสีเขียวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เพื่อสนับสนุนโรงเรียนสามเงาวิทยาคมสู่สังคมแห่งการเรียนรู้และสังคมคาร์บอนต่ำ เป็นห้องเรียนสีเขียวแบบ Smart Green Learning Room ซึ่งสามารถวางแผนการจัดการเรียนรู้และกำหนดกิจกรรมบูรณาการเชื่อมโยงองค์ความรู้บ่มเพาะเมล็ดพันธุ์เยาวชนให้เกิดการปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมขยายผลสู่ครัวเรือนและชุมชนนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้สีเขียวที่ยั่งยืน ปัจจุบันมีโรงเรียนในโครงการห้องเรียนสีเขียว 484 แห่งทั่วประเทศ
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2565
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ